การแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า สาเหตุหนึ่งของการแพร่กระจาย มาจากการที่มีคนไปรับเชื้อในตลาด แล้วนำกลับมาแพร่เชื้อให้คนในบ้าน จากนั้นก็นำเข้าสู่โรงงาน ทำไมในตลาดถึงเป็นแหล่งแพร่เชื้อล่ะ เรามาดูคลิปนี้กัน ที่ที่มีผู้คนมากย่อมมีความเสี่ยงมาก ความเสี่ยงแรก การรับจ่ายตังค์ ต้องสัมผัสธนบัตรหรือเหรียญ การรับของส่งของ ก็เป็นการแลกการสัมผัส แม้กระทั่งการเลือกหยิบของที่จะซื้อ ถ้าคุณสังเกตดีๆ จะมีบางคนที่เปิดหน้ากากอนามัยออก เราไม่อาจรู้ได้ว่าเขาใช้มือสัมผัสใบหน้าหรือไม่ แล้วถ้าเขาเปิดหน้ากากอนามัย แล้วใช้มือสัมผัสของที่จะขายล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่ทนอึดอัดไม่ไหว เลยต้องขอเปิดหน้ากากพูดแป๊บหนึ่งผมคิดว่าทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วว่าละอองน้ำลายมันพุ่งไปได้ไกลแค่ไหนถ้าไม่สวมหน้ากาก ทั้งละอองที่ออกมาจากลมหายใจ นี่ยังไม่รวมหัวเราะหรือจามนะ และคุณรู้หรือไม่ แม้ใส่หน้ากากแล้วพูด ก็มีละอองกระเซ็นออกมา แต่อยู่ในทิศทางและระยะที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีคนแออัด คุณก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวคุณเองมากขึ้น การสูดดม การสัมผัสสิ่งของหรือการเอามือสัมผัสใบหน้าตัวเอง จากนั้นคุณก็กลับบ้าน จริง คนในบ้านคุณสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคน แต่ตอนกินข้าวล่ะ ถ้าคุณกินแบบร่วมวง พร้อมหน้าพร้อมตา ก็พร้อมความเสี่ยงเช่นเดียวกัน เช่นการไม่ใช้ช้อนกลาง การพูดคุยระหว่างมื้ออาหาร การสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกัน ถ้าคนในบ้านติดเชื้อ แล้วต่างคนต่างออกไปทำงาน ซึ่งการทำงานอาจมีการสัมผัส พูดคุยหรือส่งต่อชิ้นงานกัน แล้วผู้ติดเชื้อเข้าใช้พื้นที่ส่วนกลาง เช่น ห้องน้ำ การสัมผัสสิ่งต่างๆย่อมเกิดขึ้น แม้กระทั่งที่นั่งพักผ่อน ตู้ล็อกเกอร์ หรือจุดสูบบุหรี่ อาจเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อได้ เมื่อมีคนอื่นมาสัมผัสต่อ และนี่คือสาเหตุในการแพร่กระจายจากตลาดมาบ้าน และนำเข้าสู่โรงงาน ถ้าวงจรชีวิตของคนคนนั้นเป็นแบบนี้เรื่อยๆ ก็จะเกิดการแพร่กระจายจำนวนมากขึ้น ดังนั้นเมื่อคุณจำเป็นต้องเข้าตลาด ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสเนื้อสัตว์ ผักผลไม้โดยตรง ระวังการสัมผัสธนบัตร เหรียญ และถุงพลาสติก หรือให้หลีกเลี่ยงการเข้าตลาดที่มีคนแออัด การปฏิบัติตนเมื่ออยู่บ้าน ทำความสะอาดพื้นที่ที่ใช้ร่วมกัน เช่น ห้องน้ำ การรับประทานอาหารควรกินร้อน แยกทานแบบจานเดียว และเว้นระยะห่างในครอบครัวให้มากขึ้น การปฏิบัติตนในโรงงานเมื่อใช้พื้นที่ส่วนรวมที่ต้องมีการสัมผัสเมื่อเสร็จแล้วให้ล้างมือทุกครั้งและปฏิบัติตามคำแนะนำของบริษัทเช่นการใช้ห้องน้ำควรใช้เวลาให้น้อยที่สุดไม่ใช้เครื่องสำอางร่วมกันไม่ยืนรอหรือพูดคุยกันในห้องน้ำเป็นต้นและเน้นย้ำการไม่เข้าไปในพื้นที่ที่แออัด การสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา การเว้นระยะห่างกับทุกคน ล้างมือบ่อยๆทำแบบนี้ในทุกๆที่ทั้งที่ทำงานและที่บ้าน TNC สู้โควิด